รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มนุษยชาติได้คิดค้นการสื่อสารเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆมากมาย แต่ด้วยความหลากหลายทางเชื้อชาติและเผ่าพันธุ์ มนุษย์เริ่มใช้สัญลักษณ์ต่างๆถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ร่องรอยของอดีตและไม่สูญสลายไปตามกาลเวลา เวลาผ่านไปหลายพันปี มนุษย์ไม่เคยหยุดพัฒนาวิวัฒนาการของการสื่อสาร จนในที่สุดได้ก่อเกิดการสื่อสารภายใต้การถอดรหัสรูปแบบใหม่ของโลก ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัส สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่บ้านปลอดภัยจากโควิดแน่นอนครับแล้วมานั่งรับชมเทปบันทึกรายการ Davinci เกมถอดรหัสกันดีกว่าครับวันนี้เราจะไปชมการแข่งขันอันร้อนแรงระหว่างคุณแนทกับคุณจอยกันต่อไปชมกันว่าแชมป์จะสามารถเอาชนะได้หรือไม่ครับ
รหัสนี้ครับ Davinci ขอ3พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
สัตว์ขนแหลมทานสิ่งที่อยู่ข้างใน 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 สัตว์ขนแหลมทานสิ่ง
มีคนซิลค่ะ
น้องอ้อนกดแล้วนะครับ
ที่อยู่ข้างใน
5วินาที
สัตว์ขนแหลมทานสิ่งที่อยู่ข้างใน
หมดเวลาแจกอีกแล้ว
โอ้โห คุณอ้อนอีกแล้วค่ะ คุณอ้อนตอบว่า
เม่นกินไส้ไม่กินเส้นค่ะ
ให้เลย 2,000 เชิญครับผม สัตว์ขนแหลมคือเม่น กินสิ่งที่อยู่ข้างใน
ค่ะ
ก็คือกินไส้นั่นเองเม่นกินไส้ไม่กินเส้นรับอีก 2,000 ครับคุณอ้อนครับและท่านผู้ชมทางบ้านอีก 2,000 น้องแนทยังคงที่นะฮะ ยังสวยงามอยู่นะฮะเหลืออยู่ 8,000 แต่ตอนนี้คุณจอยเหลือ 4,000 สู้กันอีกครั้งครับแบบอัตโนมัติ 2,000 ตรงกลางบวกกันเป็น 4,000 2 พยางค์ครับ สำหรับรหัสต่อไปนี้2พยางค์ รหัสภาพมาครับ น้องแนทครับ
มัวหมองค่ะ
มัวหมอง ถูกต้องครับผม
เพชรฆาตหน้าหยกมาแล้ว
สุดยอดภาพแรกเป็นภาพที่มีความเบลอ
ค่ะ
หรือว่าความมัว ภาพที่สองหมอผสมงองูเข้าไปเป็นหมองทันทีรวมกันเป็นมัวหมอง 10,000 ต่อ 2,000 ครับ
เพชรฆาตหน้าหยก
ครับ 10,000เท่าทุนแต่ตอนนี้แชมป์ของเราคุณจอยเหลือ
ค่ะ
2,000 แต่คุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกเล่น แบ่งไหมหรือขอวัดหมดหน้าตัก 2,000 เลย
ขอแบ่งก่อนนะคะ1,000ค่ะ
ขอแบ่งนะ
ค่ะ
ขอแบ่งให้เขาแบ่งเถอะ 1,000 ครับบวกกันเป็น 2,000 ตรงกลาง2 พยางค์ รหัสภาพมาครับ แย่ละสอบตกคะแนนไม่ถึงเกรดดี คุณจอยครับ
เนื้อวัวค่ะ
เนื้อวัว ถูกต้องครับผม โอ้โหทำไมถึงเป็นเนื้อวัวครับ
ภาพแรกคือ B ค่ะผึ้งค่ะภาพที่2คือคะแนนไม่ถึงเกรด
ครับ
D คือ F ค่ะ beef เนื้อวัวค่ะ
3,000 ต่อ 9,000 ครับ แต่ผมเนี่ยสงสัยในตัวน้องคนนี้มาก
ค่ะ
เธอมีความแปลกหลายอย่างไวเหลือเกินมีความนิ่งมากๆลองดูซิว่าเธอจะเชือดแบบโหดๆหรือเปล่า
3,000 เลยไหม
แนทเรามีอยู่ 9,000 คุณจอยมี 3,000
3,000 ค่ะ
3,000 <laughs> มา 3,000 เป็น 6,000 ตรงกลาง
หุย
แล้วเขาก็พูดแบบ 3,000 ค่ะ
3,000 ค่ะ เป็นเรื่องเบาๆ
ไม่สะทกสะท้าน2 พยางค์ รหัสภาพมาครับ5 วินาที 4 3 2 โอ้ย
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 นี่เลยค่ะเหมือนภาพแรกว่างเปล่า
ว่างเปล่า
สองพยางค์คือว่างเปล่า
ว่างเปล่าครับ
รู้เหรอคะ ลองตอบไหมคะ
สามเหลี่ยมค่ะ
ทำไมถึงตอบว่าสามเหลี่ยมครับ
ภาพแรกเป็นมุมค่ะภาพสองคือพายอยู่ข้างใน
ครับ
แล้วอันที่สามคือรวมกันเท่ากับ180องศาคือสามเหลี่ยมค่ะ
อ่าฮะ นะครับภาพแรกมุมภาพที่สองพายอยู่ด้านใน ภาพที่สามรวมกันทั้งหลายนะครับผมเท่ากับ180องศาคือ
รวมกัน
สามเหลี่ยม บ้าไปแล้วเก่งจริงๆนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่น่ากลัวมากอ้าวขอเสียงปรบมือดังๆครับ
โอ้โห
แต่น่าเสียดายมากๆครับผมสำหรับแชมป์6สมัยของเราคุณจอย6สมัย
โหเสียดายจัง
บอกเลย ถึงแม้จะต้องกลับบ้านไปแต่ก็ภูมิใจเลยครับเพราะว่า6สมัยนี้นะครับถือว่าอยู่ได้ยาวมาก นะครับเพราะว่าไม่ได้มีคนอยู่ถึง 5-6 สมัยเนี่ยมานานแล้วสูงสุดในซีซั่นนี้แค่8เองเพราะฉะนั้นสวยงามครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณจอยครับ
ค่ะ โห
ทำได้ถึง6สมัยกลับบ้านไปพร้อมกับเงินรางวัล 48,000 บาทและเจแฮเซรั่มและเจริยาด้วยครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นี่ใช่ไหมที่เขาเรียกว่าเชือดนิ่มๆ
โอ้โห ใครกันที่จะได้ไปเจอกับเพชรฆาตหน้าหยกน้องแนท แรนดอมเลยค่ะ อ้าว โอ้โหเป็นคุณพี่ท่านนี้ แนะนำตัวนิดนึงค่ะพี่แนะนำตัวหน่อยค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อเปียโนครับ
คุณเปียโน
ครับผม
คือ แค่คิดว่าลุคเขาดูร็อกมากๆนะคะ คุณเปียโนมีพี่น้องไหมคะ
ครับผม มีครับ
ชื่ออะไรบ้างคะ
พี่มีพี่ชายชื่อปิ๊กครับ
อ๋อปิ๊ก
ครับผม
กับเปียโน
ใช่ครับ
แล้วเวลาเราแนะนำตัวคนอื่นว่าเราชื่อเปียโนทุกคน
ก็ทำหน้าอย่างเงี้ยหมด
<laughs> นะคะ
ถอดรหัสได้บ้างไหมครับ
ไม่ได้เลยครับ
เอา ยังไงล่ะ
คุณเปียโน คุณต้องลงไปเล่นแล้ว
เอาล่ะ
อ่ะเอาใจช่วยคุณเปียโนด้วยนะคะ
เชิญครับ เชิญคุณเปียโนครับ สวัสดีครับคุณเปียโนครับปัจจุบันทำอะไรอยู่ครับ
เป็นช่างตัดขนสุนัขครับ
จริงป่ะ
ใช่ครับ
พันธุ์อะไรตัดยากที่สุด
จริงมันยากทุกตัวครับ ถ้าตัวนั้นดื้อครับ
เหรอฮะร้านอยู่ที่ไหนครับ
ใช่ อยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีครับ
โอ้
นี่มาจากปราจีนเลยครับ
ใช่ครับ
น้องแนทคะแชมป์หนึ่งสมัยตอนนี้เราสะสมเงินรางวัลนะฮะรวมกันทั้งสิ้นจากการเป็นแชมป์และการสตีลรวมกันเป็น 10,000 บาทครับ
ว้าว
สวยงามเลยทีเดียว ไปต่อนะตรงนั้นนะ
ค่ะ
โอเคครับผมใส่กันไปคนละ10,000ครับแล้วสู้กันมาคนละ 2,000 ตรงกลางครับ3 พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
อายุน้อย เท่าแสงอาทิตย์ อายุน้อย เท่าแสงอาทิตย์ อายุน้อย เท่าแสงอาทิตย์ อายุน้อยเท่าแสงอาทิตย์
10 วินาที
อายุน้อย เท่าแสงอาทิตย์
5 วินาที ได้ไหม
อายุน้อย เท่าแสงอาทิตย์
ไม่มีใครกดเลย
ไม่มีใครกด เชียร์ได้ไหม
อายุน้อย ไม่แน่ใจค่ะ
อายุน้อยคือ
ยัง
เด็ก
เด็กเหรอคะ
จะไปโดนสับขาหลอกตรงเท่าแสงอาทิตย์เท่าคือแก่ เด็กแก่ เด็กแก่แดดครับผมดาวินชีขอคืน
โอ้โห
4,000 ครับ แม่ อายุน้อยเท่าแสงอาทิตย์แต่สิ่งที่เราได้ยินคืออายุน้อยเท่าแสงอาทิตย์
เหมือนเท่ากับอะไรเงี้ย
ใช่เหมือนเท่ากับถูกต้องอายุน้อยเด็กเท่าคือแก่แสงอาทิตย์คือแดดเด็กแก่แดด
โอ้โห
ดาวินชีได้คืนมา 4,000 ทำให้ทั้งคู่ เหลืออยู่คนละ 8,000 อัตโนมัติครับคนละ 2,000 ตรงกลางครับ รหัสต่อไปครับดาวินชีขอ4 พยางค์ รหัสภาพมาครับ คุณนะครับตอบว่า
โลกาภิวัตน์ค่ะ
โลกาภิวัตน์ ถูกต้องครับผม ไวมากๆครับผมไวจริงๆภาพแรกคือภาพของโลกนะฮะบวกกับคุณอาเข้าไป โลกา แต้มอภิวัตนะฮะก็ภิวัตนะครับเพราะว่าภาพสุดท้ายบอกว่าไม่เอาออ่างก็เหลือแต่ภิวัตรวมกันเป็นโลกาภิวัตน์กลับมาเท่าทุนครับน้องแนทครับ 10,000 ครับ คุณเปียโน
ครับ
เลือดนักสู้เราต้องสู้สู้เท่าไหร่ครับ
ไม่กล้าสู้แล้วครับ
ไม่กล้าสู้ไม่ได้คุณต้องสู้
ไปเลยคุณเปียโนสู้ๆ
คุณมีอยู่ 6,000 สู้เท่าไหร่
สองพอครับ
2 พอนะมา2ครับผมเป็น 4,000 ตรงกลาง ไม่น่ายากครับ2 พยางค์ รหัสภาพมาครับ พระอะไรมีหนวด พระนะจ๊ะ พระนะจ๊ะพาม
ยังไงมีคน steal ค่ะ
สอง ทีมสตีลเบอร์ 11กดไว้แล้ว
มาแล้วค่ะ สองพยางค์นี้คุณจะตอบว่า
ไข่มุก
มันไม่ครบครับโทษทีไม่ใช่นะครับผม
ยังไม่ใช่
ไม่ใช่นะครับเพราะว่ายังมีภาพที่3นะครับถูกต้องภาพแรกคือไข่ภาพที่2คือเล่นมุกกัน
ค่ะ
ไข่มุกแต่ภาพที่3เนี่ยเขาวงไว้ฝั่งทะเลของ
อันดามัน
ไข่มุกอันดามันคือ ภูเก็ตคือคำตอบที่ถูกต้องครับดาวินชีขอคืนอีก 4,000 ครับ
เกือบถูกเกือบถูก
น่าเสียดาย คุณเชียร์คะ
ค่ะ
ต้องเชิญคุณอ๊อฟกลับบ้าน
เชิญกลับ ไปเลยค่ะ เอาล้อเล่นค่ะขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวไว้มาใหม่นะคะขอบคุณค่ะ
อ้าวเชิญครับขอบคุณมากครับ
โอ้โห
เหลือ 4,000 นะฮะคุณเปียโนคุณนัทเหลือ 8,000 สู้กันอัตโนมัติครับคนละ 2,000 ตรงกลาง2พยางค์ครับ2พยางค์ รหัสภาพมาครับ คุณภูกดแล้ว วินาทียังไม่ทันขยับเธอกดแล้ว10วินาทีครับ5วินาที ลาบปากไม่ใช่ 2พยางค์คุณผู้ตอบครับ
เธอคนนี้อีกแล้ว
โอ๊ตหลับอัปโหลดค่ะ
อัพโหลดถูกต้องครับผม คุณโอ๊ตปราโมทย์กำลังหลับสบายเลยครับ
แต่คุณโอ๊ตเขาหลับแล้วรูปร่างเขาเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่ โอ๊ตกำลังหลับนะโอ๊ตหลับหวนกลับเป็นอัพโหลดรับไปอีก
ค่ะ
2,000 ครับคุณภูครับ และแน่นอนคุณเปียโนเหลือ 2,000 นะครับไม่ได้ใช้สิทธิ์กันต้องสู้กันอัตโนมัติแบ่งเล่นไม่ได้นะครับหมดหน้าตักคุณเปียโนครับโอกาสสุดท้ายของคุณเปียโนมาครับคนละ 2,000 ตรงกลาง Davinci ขอ4พยางค์4พยางค์ครับรหัสภาพมาครับ 4 พยางค์ 4 พยางค์ครับรหัสภาพมาครับ
มีคน steal แล้วค่ะ
มีคน steal แล้วนะครับเบอร์ 6 นะครับ
คุณเปียโนยังไง โอ้ยนี่ค่ะ
มาแล้วครับเบอร์ 6 ครับผมคุณอะไรคะ
เก๋ค่ะ
คุณเก๋คุณตอบว่า
ตามระเบียบพรรคค่ะ
ถูกต้องครับผม โอ้โห ตามระเบียบพรรคนะครับผม เพราะว่าภาพแรกคือ พี่ตั๊ก
ค่ะ
นะฮะภาพที่สองก็คือคุณระเบียบรัฐนะฮะแต่ภาพที่สามบอกแล้วนะฮะว่าไม่เอางูรัดก็ตัดรัดออกไปก็คือตั๊กระเบียบพามตามระเบียบพรรคครับผมรับไป 2,000 ครับ และปิดจ็อบอีกแล้วสำหรับน้องนัทของเราครับแชมป์สมัยที่2พร้อมกับเงินเก็บอีก 4,000 ครับและขอเสียงปรบมือดังให้กับคุณเปียโนครับขอบคุณครับ กลับประจีเลยหรือเปล่าครับคุณเปียโนครับ
กลับเลยครับคิดถึงบ้านมากเลย
ถึงบ้านเลยตอนนี้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับผมขอบคุณมากๆครับวันนี้กลับไปพร้อมกับเจฮาเซรั่มและเจวิยาครับขอบคุณครับ
ครับผม
แชมป์สมัยที่2แล้วนะครับน้องนัท จะได้เป็นแชมป์3สมัยหรือเปล่าน้องเชียร์จะส่งใครมาคะ
สุขใจใดเล่าจะได้เท่ากับลงไปสู้กับน้องแนท <laughs> ทำไมทุกคนไม่เห็นด้วยเลยคะ แม่พระพร้อมแล้วแรนดอมกันเลยค่ะ จะเป็นคนไหนนะคะ กับสาวน้อยคนนี้ และ อ้าว
มาแล้วคุณอ้อน
เฮ้ย ตายแล้ว พูดชื่อสุขใจก็เผยมาออกที่คุณสุขใจของเราคุณอ้อยคะตอนนี้ยังสุขใจอยู่ไหมคะ
ใจ ค่ะ ไม่ค่อยสุขแล้วค่ะตอนนี้
แต่ก็สุขอยู่นะคุณอ้อน
เห็นเห็นแค่แผ่นหลังน้องก็กลัวแล้วค่ะตอนนี้
<laughs> คุณอ้อนสะสมไปเท่าไหร่นะคะกับการสตีล
เออ40,000แล้วค่ะ
ยัง
เดี๋ยว
อ๋อเดี๋ยวเยอะไป
เรานี่ไม่ใช่เป็นมิตรธรรมดาเป็นมิจฉาชีพด้วยนะคะ
แม่
น่า8,000ค่ะ
8,000 นะก็ถือว่าตอบถอดรหัสได้เยอะอยู่นะคะขอเสียงให้กับคุณอ้อนค่ะ
8,000 เยอะเลยทีเดียวใช่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
อันแน่ เอ๊ะ
ป้ายยาแล้วค่ะเมื่อกี้ป้ายยาไปแล้ว
ว่าคุณอ้อมไม่ได้ถือมีดไหมเหรอคะ แทงน้องก่อนเลย
ปัจจุบันทำอะไรอยู่ครับคุณอ้อน
ค่ะเป็นอาจารย์สอนภาษาจีนค่ะ
อ้าว
อ๋อเราชื่อ
อย่างนี้พูดจีนได้แบบ
พูดจริงชักมากๆเลยค่ะ
พูดจริงชักมากๆโอ้
คงจะจริงแล้ว
จะบอก fluent ไงเราก็เรียกว่าอะไรนะพูดแบบก็คือพูด
เราชื่อใช่ไหมเราชื่อ
เหล่าชื่อค่ะสนทนาทั่วไปพูดได้เลยค่ะ
ได้แบบว่า สบายเลยใช่ไหมฮะ พร้อมนะครับ
ค่ะ
ใส่ไปครับคนละ 10,000 ฮะแล้วสู้กันมาคนละ 2,000 ตรงกลาง และว่ากันด้วยรหัสแรกกันเลยนะครับดาวินชี่ขอ4พยางค์ รหัสภาพมาครับ น้องนัทครับตอบว่า
เลดี้กาก้าค่ะ
เลดี้ กาก้า ถูกต้องครับผม
เฮ้ย บนนี้ยังงงอยู่เลยว่ามันคืออะไรคะ
ก็ภาพแรกเป็นสาวฝรั่ง นะฮะก็เลดี้
เลดี้
นะครับผม
อ๋อกา
แล้วภาพที่สองก็คือ กาอีกา กากา
ก็ไม่โทร
ใส่ไม้โทเข้าไป
โท
โทจากโทเป็นโทก็เป็นไม้โท
นี่คือ โท ไป
เลดี้กาก้า 12,000 ต่อ 8,000 ครับ เอาสิ น้องก็ถอดรหัสไปแล้วเรียบร้อยสำหรับข้อแรก
เอาแล้ว ใช้เวลาน้อยด้วย
สู้เท่าไหร่ครับ
เอา2,000ก่อนค่ะ
2,000 ก่อนมาครับคนละ 2,000 เป็น 4,000 ตรงกลาง 6 พยางค์ 6 พยางค์ รหัสภาพมาครับ
แชมป์ของเรายังโชว์เหนือเชือดรหัสแรกนิ่มๆไปก่อนแล้วครับและวันพรุ่งนี้เราจะมาชมกันว่าคุณอ้อนจะสามารถขอคะแนนคืนได้บ้างหรือไม่พบกันเวลาเดิม 5 โมงเย็นวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ